เห็นไหมคะเพื่อนๆ อันนี้ Choppy Pie นะคะ น่าทานไหมคะ อาหารฝรั่งค่ะ ข้างบนจะเป็นมันบดนะคะ ข้างล่างจะเป็นเนื้อสับกับแครอทนะคะ หอม แล้วเราก็เอามันฝรั่งไปต้มแล้วก็บดแล้วมา เอามาใส่แล้วก็เอาเข้าเตาอบค่ะ ให้เขาสีสวยๆนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ น่าทานไหมคะ เพิ่งอบเสร็จเลยค่ะ มีแต่ วันนี้อบใช้เตา3เมนูเลยค่ะ อบเนื้อ อบ Choppy Pie แล้วก็อบเค้กนะคะ เห็นไหมคะ น่าทานไหม จะเป็นน้ำเกรวี่หน่อยๆค่ะ เห็นไหม ร้อนๆเลยค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ แล้วก็มาต่อกับเมนูเนื้ออบนะคะ นี่ค่ะเนื้ออบเพิ่งออกมาจากเตาเหมือนกันค่ะ อบไฟอ่อนๆนะคะ อบเป็นชั่วโมงเลยค่ะ ชั่วโมงครึ่งประมาณ สุก นุ่มเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เห็นไหม เห็นไหม น่าทานไหมคะ น่าทานไหม น่าทานไหม มาทานกับเจ๊ไก่นะคะ เพื่อนๆจ๋า วันนี้มี รวมแล้วมี3เมนูค่ะ มีเค้กกล้วยหอม แล้วก็ Choppy Pie แล้วก็อบเนื้อนะคะ อบเนื้อก็ไม่ได้ใส่อะไรมากมายค่ะ เอาเกลือโรยๆไปแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็อบ เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตามให้เจ๊ไก่ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน มือจะสั่นๆนะคะ